ค่าเร็วๆการจะได้รับการตั้งค่าเร็วๆก็อยู่ที่เนื้อหาของเราว่าเนื้อหาเราดีไหมเรามีความสม่ำเสมอไหมลงทุกวันไหมเราไปมีปฏิสัมพันธ์บางคนรู้แหละเป็นเรื่องธรรมดาแต่ทริคเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นคุณน้อยทำเรื่อง การทำเสาให้กับเราจำได้ไหมคะคนดูเยอะเลยนะแป๊บเดียวอ่ะ ตอนนี้ ตามปกติของเราเนื้อหาของเราก็เป็นเนื้อหาที่เราสร้างสรรค์เองคิดเองทำเองถ่ายเองตัดต่อเอง พูดเองภาคเรียนรู้ไปสิ่งที่สำคัญแล้วก็ไปเรียนรู้วิธีการตัดต่อจากแพลตฟอร์มต่างๆที่มีจากความรู้ต่างๆที่บนโลกออนไลน์เยอะแยะแล้วเราก็ไม่อยากมาดูคลิปที่มีความรู้อะไรที่เยอะแยะไปหรอกเขาอาจจะอยากดูเรื่องที่มันสนุกเบาสมองแล้วจะได้คลายเครียดด้วย ถ้าเราทำที่ทุกคนสนใจเราก็จะได้วิธีการหรือแนวทางในช่องของเราแล้วอันนี้ก็มันเกิดจากการลงมือทำอย่ามัวแต่คิดทุกอย่างแล้วกันเนาะ สิ่งที่จะสำคัญที่สุดก็คือเนื้อหาของเราจะต้องดีมีประโยชน์กับคนดู เพลงที่กำลังเป็นกระแสดูจนจบแล้วก็คือการดูโฆษณาของเราจบ ดูจบเราได้ถึงจะได้เรียนจากเขา นะคะ แน่นอนเพราะนั้นคุณน้อยยืนยันเลยนะคะ เราก็ต้องหาตัวตนให้พบให้ได้ก่อนอย่างคุณน้อยเนี่ยคุณน้อยจะเห็นแล้วแหละว่าตัวตนของตัวเองอ่ะ เหมาะที่จะเป็นคนที่เนื้อหาดีๆจากตัวเราเองจากเอกลักษณ์ของเราเองนี่แหละ เราก็ต้องหาตัวตนของเราเองให้พบเร็วๆว่าเรามีความถนัดยังไงนะคะลมนะคะวันนี้13องศาเย็นทีเดียวนี่ใส่ถุงมือด้วย <laughs> ว่าจะใส่หมวกด้วยนะคะว่าจะใส่ฮู้ดอย่างนี้ด้วย นี่ถ้าบอก โทรหากันไม่รับสายเนาะ ให้มีความสุขดูแลสุขภาพด้วยนะอิทนะกลับชุมพรแล้วใช่ไหม ลงคลิปนะคะแล้วก็ถ่ายพูดภาษาไทยนี่แหละแต่เวลาเราไป อธิบายเดี๋ยวนี้การสร้างคลิปยาวเนาะ เขาจะมีรายละเอียดพลาดเกิดจากตัวเราโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจโดยที่เรารู้ไม่ถึงการนะคะนั่นแหละจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากอ้าวเฮียก้องขอบคุณมากมาดูเหลือเกินคอมเมนต์เยอะ มาแสดงความคิดเห็นเยอะ มีการกดไลค์เยอะ มียอดวิวสูงนั่นแหละก็คือวิดีโอ วัสดุ เครื่องปรุงอะไรบ้างเนี่ยบางคนตำส้มตำอ่ะส้มตำเราก็รู้จักแต่บางคนเขาทำได้น่าสนใจมากจากการถ่ายทำอ่ะเขาก็ไม่ได้มีเวลามากพอที่จะมาดูเราเนาะเราก็ใช้เนื้อหาที่มัน สั้นหน่อยดีแล้วก็ เพิ่มความเนื้อหาดีๆจากตัวเราเองจากเอกลักษณ์ของเราเองนี่แหละ เราก็ต้องหาตัวตนของเราเองให้พบเร็วๆว่าเรามีความถนัดยังไงนะคะ เราก็จะได้ตัดได้ง่ายนะคะ ใครเนาะนี่กำลังรับชมเดี๋ยวก่อนค่ะขอดูก่อน สิ่งนั้นเพราะว่าเขาอาจจะสุ่มไม่เจอเราแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรามีสิทธิ์สร้างรายได้แล้วถ้าเขาตรวจเขาต้องตรวจกับผู้ชมผู้ดูหน่อยการที่จะมาออกกล้องหรือเอาหน้าออกกล้องอย่างนี้เราก็ดูตัวเองดูแลตัวเองสักนิดหน่อยหน้าผมเป็นยังไงนะคะเองก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเนาะ แล้วก็ <coughs> การทำคอนเทนต์เราก็ต้องทำคอนเทนต์ให้ได้ทุกวันการที่ พี่ก็ไปเพื่อนพี่ก็อยู่ อะไรนะ อยู่ที่ยโสธรก็ไปเยี่ยมยโสธรเขาจะมี คังคาดเนาะนะคะการมาเป็นครีเอเตอร์สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอก็คือ เนื้อหานั่นเอง เนื้อหาผ่านโฆษณาเราก็ไม่ได้นะได้0 เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเนื้อหาเราไม่ดีจริงๆอ่ะ คงไม่มีคนหยุดดูจนจบ นะการหยุดกับผู้ชมผู้ดูหน่อยการที่จะมาออกกล้องหรือเอาหน้าออกกล้องอย่างนี้เราก็ดูตัวเองดูแลตัวเองสักนิดหน่อยหน้าผมเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นก็ คิดเอาเองว่าเราควรจะทำแบบไหนที่ คลิปเราดีแล้วเราได้เงินด้วยเราใช้เสียงตัวเองเราไม่นะคะ ห้าม เพราะเขาเจอแล้วอันนี้เราก็เลี่ยงนะคะแล้วก็เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะรู้โฆษณาในเรือการตั้งค่าโฆษณาในเรือคลิปสั้นของเราเนี่ยยาก แต่ถามว่าเรา จะหยุดไหมไม่ เพราะเราชอบนะคะต้องหาตัวตนของตัวเองอ่ะแสดงออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมให้ได้ว่าเราจะทำเรื่องอะไรนะคะขอบคุณหนึ่งดวงตานะคะเมื่อกี้ 2-3 เดือนที่แล้วนะคะก็ตอนนี้ก็ อย่าสงสัยว่านะว่าได้แล้วทำไมออกมาไลฟ์เพราะว่าการไลฟ์สดน่ะมันจะเป็นการเปิดคลิปวิดีโอถ้าเนื้อหาเราไม่ดีจริงไม่เป็นประโยชน์จริงผู้คนหรือคนดูเขาไม่ได้รับประโยชน์เขาไม่สนุกกับเราเขาไม่ดูนะคะใช่ ของ partner เราอย่าไปทำผิดกฎนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหาเราอย่าไปละเมิดกฎชุมชน การไปเยี่ยมเยียนก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องถามว่าตัวเองนะมีคลิปลงหรือยังคลิปของเราดีมีประโยชน์หรือยัง ทำยังไง กฎ การสร้างรายได้ของ partner การสร้างรายได้ จากเนื้อหากฎชุมชนอะไรต่างๆเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้นะคะเพราะเฟซการที่เราจะถึงแม้เราจะได้การตั้งค่าได้รับการตั้งค่าโฆษณาใน stream แล้วก็ตามมี โฆษณาเข้าที่คลิปเราแล้วก็ตามนั่นไม่ได้หมายที่ทุกคนสนใจเราก็จะได้วิธีการหรือแนวทางในช่องของเราแล้วอันนี้ก็มันเกิดจากการลงมือทำอย่ามัวแต่คิดเราก็ได้รับการเปิดค่ามองเห็นตามมา เนี่ยมันก็จะเป็นลูกโซ่สิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์มันก็จะเข้ามาหาเราตลอดเพราะสิ่งนั้นเพราะว่าเขาอาจจะสุ่มไม่เจอเราแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรามีสิทธิ์สร้างรายได้แล้วถ้าเขาตรวจเขาต้องตรวจไม่ต้องถึงกับเป๊ะเวอร์เวอร์วังอลังการนะคะแต่ว่าให้ดูดีให้ดูสะอาดสะอ้านนะคะคนดู ดูแล้วมีประโยชน์ขอบคุณอิทอุตสาหกลับบ้านนะคะถ้าเนื้อหาเราดีมีประโยชน์เกิดเป็นคลิปไวรัลเราก็สบายมากเลยจำนวนนาที 60,000 นาทีจิ๊บจิ๊บ คุณพี่อยู่ที่ไหนครับอ๋ออยู่เห็นหรือเนื้อหา คือสิ่งที่ครีเอเตอร์ต้องทำเป็นอย่างแรก ทำให้ดีจะดียังไงก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้นะต้องหาตัวตนของตัวเองอะแสดงออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมให้ได้ว่าเราจะทำเรื่องอะไรนะคะขอบคุณหนึ่งดวงตานะคะเมื่อกี้อยากจะลองดูลองได้นะแต่เกิดอะไรขึ้นก็ให้มาบอกกล่าวกันด้วยเพราะว่ามีหลายคนที่เจอลำโพงแดงบ้างถูกแจ้งเตือนว่าเนื่องจากว่าต้องไปประชุมแล้วก็เมื่อวานนี้โชคดีได้รางวัลด้วยนะคะ ก็ให้เฮงตลอดปีให้ทุกคนเฮงตลอดไปแล้วกันนะคะทุกคนเพื่อนๆทุกคนก็ให้นะคะเพราะฉะนั้นก็คิดเอาเองว่าเราควรจะทำแบบไหนที่ คลิปเราดีแล้วเราได้เงินด้วยเราใช้เสียงตัวเองเราไม่ การไปเยี่ยมเยียนก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องถามว่าตัวเองนะมีคลิปลงหรือยังคลิปของเราดีมีประโยชน์หรือยัง ทำยังไง เรานะคะคนว่าเราก็ไปทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมคะ ก็ ให้มีความสุขในการทำงานเนาะ เฮงๆรวยๆได้กลับบ้าน การไปเยี่ยมเยียนก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องถามว่าตัวเองนะมีคลิปลงหรือยังคลิปของเราดีมีประโยชน์หรือยัง ทำยังไง เราจะทำคอนเทนต์ให้ได้ทุกวันนั้นเราก็จะต้องคิดไว้ก่อนแหละนะคะว่าเราจะทำอะไรสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำคอนเทนต์ก็คือเราจะทำเสียงมันดังๆแล้วก็เทออกมาแบบสโลว์อย่างเงี้ย เนี่ยเนื้อหาอย่างเงี้ยน่าดูมากๆเรายังอยากดูเลยกด การสร้างรายได้ของ partner การสร้างรายได้ จากเนื้อหากฎชุมชนอะไรต่างๆเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้นะคะพอเฟซบุ๊กทำตลกยังไงใส่เสื้อผ้าแต่งหน้ายังไงมันก็ไม่คืนเราก็เลิกซะเราก็รีบ ปรับตัวว่าเรื่องนี้เราไม่เหมาะเราก็จะได้ตัดได้ง่ายนะคะ ใครเนาะนี่กำลังรับชมเดี๋ยวก่อนค่ะขอดูก่อน แป๊บเดียวนะคะ ถึงแม้มันจะไม่ไวรัลแต่ว่า เราก็ดีใจนะเพราะว่าการที่จะได้ยอดวิวเยอะขนาดนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆทำเสียงมันดังๆแล้วก็เทออกมาแบบสโลว์อย่างเงี้ย เนี่ยเนื้อหาอย่างเงี้ยน่าดูมากๆเรายังอยากดูเลยพลาดเกิดจากตัวเราโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจโดยที่เรารู้ไม่ถึงการนะคะนั่นแหละจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากอ้าวเฮียก้องขอบคุณมากกำลังใจขอบคุณมากๆนะคะที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมเนาะให้กำลังใจกันวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันนี้หยุดเหรอคะว่างเหรอคะคุณ อะไรนี่ สร้าง ผลงานที่ดีมีประโยชน์ถ้าผลงานดีมีประโยชน์คนดูก็จะดูโดยเฉพาะคลิปสั้นน่ะ สามารถที่จะเราจะรู้ได้ยังไงก็ศึกษา 1ศึกษา2ดู จากครีเอเตอร์คนอื่นที่เขาออกมาบอก ทีหลังกลับบ้านก็บอกด้วยเดี๋ยวจะพาไปซิ่งต่างๆเนาะนี่ก็ คอนเทนต์เราก็ต้องเป็นคอนเทนต์ที่ไม่กำลังใจขอบคุณมากๆนะคะที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมเนาะให้กำลังใจกันวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันนี้หยุดเหรอคะว่างเหรอคะคุณ อะไรนี่นะคะมันก็จะเป็นการให้กำลังใจครีเอเตอร์ด้วยกันเนาะทุกคนว่าไหมคะเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจนะคะทุกคนให้ได้รับการเห็นใช่ไหมคะเราก็ต้องลองลงมือทำอย่ามัวแต่ไปฟัง เยอะเกินไปอย่ามัวแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์สดติดในการสร้างรายได้แล้วนะคะแต่คลิปอย่างนี้ไม่สามารถ สร้างรายได้ได้ ยอดวิวดีแต่ไม่ได้เงินตามปกติของเราเนื้อหาของเราก็เป็นเนื้อหาที่เราสร้างสรรค์เองคิดเองทำเองถ่ายเองตัดต่อเอง พูดเองภาพเสียนะคะมันก็จะเป็นการให้กำลังใจครีเอเตอร์ด้วยกันเนาะทุกคนว่าไหมคะ